สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง สวกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ ไม่กลัวหน้าแหก ฟันธงนายก ไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทย เหตุเศรษฐาต้องฝ่าด่านชูวิทย์และอาการหนักหนาสาหัส ก่อนที่จะถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ รอบที่ สาม ในการประชุมรัฐสภาในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มมีบรรดาสมาชิกวุฒิสภาสวออกมาแสดงความกังขาต่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภาสว ออกมาระบุถึงแนวโน้มการโหวตนายกว่า วันนี้อาสาหบูชา มาทำบุญบ้างหลังจากทำบาปมาเยอะ เห็นหมอดูทำนายทายทัก กิตติศักดิ์อยากเป็นหมอเดาบ้าง หน้าแตกอย่าว่ากันนะ นายกไม่ใช่เพื่อไทย ฟันธงไม่กลัวหน้าแหก นายกิตติศักดิ์กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเหลือสองตัวเลือกแค่อนุทินและพลเอกประวิตร ถ้าเป็นนายเศรษฐาต้องผ่านด่านชูวิทย์อีก อาการหนักหนาสาหัส จึงมองว่าเศรษฐาเพื่อไทยเป็นตัวหลอก ผมมองว่าคนที่เป็นนายกประเทศไทยมีคุณสมบัติไม่ยาก คือต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ใครก็ได้ ก่อนหน้านั้นนายกิตติศักดิ์ได้ออกมาพูดถึงสูตรโหวตเลือกนายกวันที่ สี่ สิงหาคม ที่จะดึงพรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา มาร่วมสนับสนุนพรรคเพื่อไทย โดยมีพรรคก้าวไกลร่วมโหวตให้ด้วย แต่พรรคก้าวไกลจะไม่ขอเป็นรัฐบาลว่า ตนมีข้อสงสัยว่าจะแน่ใจได้อย่างไร จะไม่มีการตั้งพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลภายหลังโหวตเลือกนายกไปแล้ว เป็นสูตรที่ดูแล้วไม่ค่อยสบายใจ น่าสงสัยเพราะคลุมเครือไม่ชัดเจน สูตรนี้แม้เป็นไปได้ แต่ไม่ควรทำ ถ้าหลวมตัวโหวตหนุนไปแล้ว พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคก้าวไกลในภายหลัง จะยิ่งเกิดความวุ่นวายระดับแผ่นดินไหวรุนแรง อยากให้พรรคเพื่อไทยประกาศชัดเจนก่อนวันโหวตนายกว่า จะมีพรรคใดร่วมจัดตั้งรัฐบาลบ้าง ถ้ามีความชัดเจนว่าไม่มีพรรคก้าวไกลรวมด้วย สวก็พร้อมโหวตให้พรรคเพื่อไทยเป็นนายกนายกิตติศักดิ์ระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ